เทคโนโลยีสารสนเทศ สาระสำคัญที่นักเรียนต้องรู้ รู้ไหมว่าเทคโนโลยีสารสนเทศ ไอ ที อยู่รอบตัวเราในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้โทรศัพท์มือถืออินเทอร์เน็ต หรือคอมพิวเตอร์ไอทีช่วยให้การเก็บประมวลผลและส่งข้อมูลเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ เคยสงสัยไหมว่าโซเชียลมีเดียทำงานอย่างไร Facebook Instagram หรือ TikTok ทั้งหมดนี้อาศัยเทคโนโลยีสารสนเทศในการเชื่อมต่อผู้คนจากทั่วโลก ทำให้เราสามารถโพสต์แชร์ และสื่อสารได้ง่ายดายแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน นักเรียนอย่างเราสามารถใช้ไอทีในการเรียนรู้สิ่งใหม่ค้นคว้าข้อมูล และทำงานร่วมกันออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลาเช่นการใช้แอปพลิเคชันการเรียนรู้ YouTube หรือ Google Classroom ช่วยให้การเรียนรู้สนุกขึ้น และง่ายขึ้นกว่าเดิม อนาคตของงานอยู่ในมือของเทคโนโลยี หากสนใจสายงานไอทีคุณอาจเป็นโปรแกรมเมอร์นักพัฒนาแอปพลิเคชัน หรือแม้แต่นักวิเคราะห์ข้อมูลตำแหน่งงานเหล่านี้ ไม่เพียงน่าสนใจแต่ยังเป็นที่ต้องการสูงทั้งในไทย และทั่วโลก มาเข้าร่วมโลกของเทคโนโลยีกันเถอะ กดติดตามเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ช่วยให้คุณเก่งขึ้นในยุคดิจิทัล เริ่มต้นเรียนรู้วันนี้เพื่ออนาคตที่ก้าวหน้า